กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Birdie Crush คลิปนี้ผมจะพามาดูภารกิจทั้งหมดในกิจกรรมหมุนวงล้อเลเวลที่ 2 นะครับเลเวลที่ 2 นะ ว่ามีภารกิจอะไรบ้าง และจะมาอธิบายภารกิจบางภารกิจนะครับ ที่เวลาอ่านแล้วอาจจะงงๆหน่อยๆนะ ก็จะมาบอกว่าจะทำยังไงให้ภารกิจนั้นผ่านไปในภารกิจหมุนวงล้อเลเวลที่ 2 นะครับมีทั้งหมด 16 ภารกิจเหมือนกับเลเวลที่ 1 เลยนะมี 16 ช่องเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูภารกิจเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ กดหรือยัง กดหรือยัง ถ้ากดแล้วเราไปลุยกันเลย มาดูภารกิจที่1นะครับ ได้รับอุปกรณ์เฉพาะอย่างน้อย 3 ชิ้นในลีกเดียว ตั้งแต่ลีก 4 ขึ้นไป ซึ่งภารกิจที่1เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปนะ เป็นคลิปหน้านะ จะทำคลิปเกี่ยวกับว่าทำยังไงถึงจะผ่านภารกิจนี้แบบไวที่สุดให้ไวเท่าที่จะไวได้ครับ ก็ดูคลิปหน้าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปเลย ภารกิจที่2นะครับ รับรางวัลภารกิจผนึกกำลังชมรม1ครั้งภารกิจนี้ผมก็ยังค้างอยู่นะ ไม่ใช่ว่าผมทำไม่ได้นะครับ แต่ผมลองทำมาหลายวิธีละ จนมาเหลืออีก1วิธีนะครับวิธีอะไรต้องไปดูนะครับ เข้ามาที่ชมรมนะครับ จากนั้นกดที่ภารกิจผนึกกำลัง ตอนแรกอ่ะผมทำทุกอย่างแล้วจริงๆนะคือนี่เห็นไหมช็อปแหลกแหกกระเป๋าตังค์คือผมทำภารกิจนี้ก็คือ ซื้อของให้ครบ100 ชิ้น แต่ภารกิจมันก็ยังไม่ผ่านนะครับ มันยังไม่มีกฎรับภารกิจนะแล้วก็ซื้อในร้านค้าแบบเนี้ยผมซื้อของไป1ชิ้นเห็นไหม ซื้อเวทนี้ไปมันก็ยังไม่ผ่านภารกิจนะครับ มันเหลืออย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือคุณจะได้รับเหรียญชมรมจากการเคลียร์ภารกิจหลังหมดระยะเวลาที่กำหนด ถ้าในความคิดผมนะนั่นก็คือเหลือเวลาอีก 4 วันใช่ไหมครับผมต้องรออีก 4 วันเพื่อให้ภารกิจนี้มันผ่าน แล้วก็จะได้รับเหรียญมา ถ้าผมเข้าใจถูกนะ ซึ่งถ้าผมเข้าใจผิดนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครที่รู้ว่ามันทำยังไง ถ้ามันไม่เหมือนกับที่ผมคิดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ว่าอธิบายว่าผมทำผิดนะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ อธิบายใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าผมเข้าใจถูกก็คือผมต้องรอเวลาอีก 4 วัน เพื่อให้เวลามันหมดนะครับแล้วผมก็จะผ่านภารกิจนี้ไป เดี๋ยวเรามาดูภารกิจที่ 3 นะครับ ภารกิจที่ 3 ก็คือเคลียร์สนามเกียรติยศเลเวล 2 หรือสูงกว่า 1 ครั้ง นี่ก็ง่ายนะครับ เล่นให้ได้ 3 ดาวในสนามเกียรติยศเลเวล 2 มาดูภารกิจที่ 4 นะครับ จัดเอกสารและได้ระดับยอดเยี่ยมอย่างน้อย 1 ครั้งในห้องอาจารย์ใหญ่ อันนี้บางคนอาจจะงงหน่อยนะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ ให้เรากดมาที่แคมปัสนะครับ หรือรูปโรงเรียนเนี่ยแคมปัสเสร็จแล้วก็มาที่ห้องอาจารย์ใหญ่นะครับ ด้านบนมุมซ้ายอันที่ 2 นะ จัดเอกสารให้ทุกคนเลือกตัวละครที่สามารถทำให้ภารกิจนี้ได้ระดับยอดเยี่ยมแล้วก็สมบูรณ์แบบนะครับ นี่ผมเลือก 2 ตัวนี้นี่ได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ให้ทุกคนกดเริ่มงานเลยนะ แล้วก็รอเวลา 6 ชั่วโมง มาดูภารกิจที่ 5 นะครับ ตีให้ได้เบอร์ดี้หรือดีกว่าในลีกเดียว 10 ครั้ง อันนี้ก็ง่ายครับ ให้ทุกคนไปเล่นในลีกไหนก็ได้แล้วก็ปล่อย auto ไว้เลยครับ เดี๋ยวมันจะตีให้ได้เบอร์ดี้เอง แต่ผมแนะนำนะครับให้ไปลงในลีกที่ 4 นะ เพื่อจะได้ทำภารกิจที่ 1 ไปด้วยเลย มาดูภารกิจที่ 6 นะครับแรกๆก็จะงงๆหน่อยนะครับนั่นก็คือได้รับเอฟเฟกต์เซตอุปกรณ์ชั้นยอด ภารกิจนี้ให้เราหาอุปกรณ์ชั้นยอดที่เป็นเซตเดียวกันนะครับ เพื่อจะได้รับเอฟเฟกต์เช่นแบบนี้นะครับเช่นแบบนี้นะ ก็คือเซตรูบี้สีทอง ถ้าเราหาครบ 4 ชิ้น หรือเรามีครบ 4 ชิ้นอ่ะ เราก็จะได้เอฟเฟกต์นี้มานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราผ่านภารกิจนะหลายคนคงคิดว่าแบบนั้นมันก็ยากอะดิที่ต้องหาอุปกรณ์ให้ครบเซตและต้องเติมเงินเพื่อหาให้ครบเซตนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ นี่ผมเชื่อว่านะ ทุกคนต้องมีอุปกรณ์พวกนี้แน่นอนครับ นั่นก็คืออุปกรณ์เซตเครื่องจักรไอ้น้ำ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีครบนะครับ ให้ทุกคนเลือกมา 1 ตัวละครแล้วก็ใส่ให้ครบ 4 ชิ้นนะ นี่เซตเครื่องจักรไอ้น้ำนะ ใส่ให้ครบ 4 ชิ้น มันก็จะผ่านภารกิจนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ได้มาจากการรับของรางวัลจากแมตช์เกรดนะครับ นี่แมตช์เกรดนะ ผมว่าทุกคนต้องแน่นอนอะต้องมีแบบทุกคนแน่นอน ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ก็มารับได้นะครับที่แมตช์เกรดนะ นี่ถ้าเราจะได้ครบ 4 ชิ้นเราต้องอยู่ในระดับบอนนะครับ rank ของเราต้องอยู่ในระดับบอนนะครับ เราถึงจะได้ 4 ชิ้นพอดีแล้วก็จะผ่านภารกิจนี้นะครับ ภารกิจที่ 6 นี้ก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจที่ 7 นะครับ ได้เกรดไอออนในแมตช์เกรดนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยู่ใน rank เกินระดับบอนไปแล้วแหละ ก็จะผ่านภารกิจนี้ง่ายๆเลยนะครับ ในภารกิจที่ 7 มาดูภารกิจที่ 8 นะครับ ชนะ 6 ครั้งในแมตช์วัดอันดับทีม อ๋อ อันนี้ก็นี่ครับ ตรงนี้นะ วัดอันดับทีมก็ให้ทุกคนกดเริ่มเกม นี่แล้วก็แมตช์วัดอันดับทีมนี่ให้ทุกคนชนะ 6 ครั้งครับ 6 ครั้งภารกิจนี้ก็จะผ่านนะครับกับภารกิจที่ 8 เรามาดูภารกิจที่ 9 นะครับ ใช้ booster 5 อัน booster คืออะไร นี่ครับ ให้เรากดตรงนี้นะ แล้วก็กดใช้ นี่เวลาจะเล่นนะครับ ให้กดใช้นะ กดใช้ไปเลย 3 ช่องมันก็จะผ่านพอดีนะครับ มาดูภารกิจที่ 10 นะครับ เพิ่มพลังอุปกรณ์ชั้นยอด 5 ครั้ง อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเพิ่มพลังอุปกรณ์ในระดับชั้นยอดแค่นั้นเอง 5 ครั้ง ภารกิจที่ 11 นะครับ แคนดี้ถึงเลเวล 10 แคนดี้ก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ อัพเลเวลให้ถึงเลเวล 10 ภารกิจที่ 11 ก็จะผ่านนะครับแคนดี้ก็คือสัตว์เลี้ยงนะ ต่อไปภารกิจที่ 12 นะครับ ใช้ของใช้ 3 ครั้งเวลาลงพวกลีก หรือว่าลงพวกจัดอันดับ rank จัดอันดับก็ใช้ไอเทมให้ครบ 3 ครั้ง ภารกิจนี้ก็จะผ่านนะครับ ง่ายๆมากภารกิจ มาดูภารกิจที่ 13 นะครับ ได้ 9 ดาวในสนามซ้อม Secret Garden นะครับคือสนามอันนี้นะ เข้ามาตรงที่โรงเรียนของเรา แล้วก็สนามซ้อม นี้ในสนามที่ 3 นะครับ Secret Garden แล้วก็ตีให้ได้ 9 ดาวแค่นั้นเองครับ ก็จะผ่านภารกิจเลย มาดูภารกิจที่ 14 นะครับ เพิ่มพลังอุปกรณ์อันนี้ง่ายมากครับ เนื่องจากเราเพิ่มพลังอุปกรณ์ในภารกิจที่ 10 ไปแล้วเนาะภารกิจนี้มันก็จะผ่านให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ มาดูภารกิจที่ 15 นะครับ ได้รับอุปกรณ์ 7หมายถึงเราต้องได้อุปกรณ์ 7 ชิ้นนะครับ ก็ง่ายๆครับ ให้เปิดที่แบบเปิดสุ่มอุปกรณ์แบบโกครับแบบ 50,000 เพชรอะเปิดอันนั้นนะ มันก็จะผ่านภารกิจที่ 15 ไป ภารกิจนี้โคตรง่ายเลยครับ แต่ต้องลงทุนนิดหน่อยนะ <laughs> มาดูภารกิจที่ 16 นะครับ ภารกิจสุดท้ายแล้วนะ ภารกิจที่ 16 ก็คือ จบวิชาไอเทมทั้งหมดในศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ของเราก็อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ที่แคมปัสเหมือนเดิมเลย นี่ศูนย์การเรียนรู้ นี่ให้ทุกคนมาทำภารกิจให้ครบนะครับ มันก็จะได้เพชรด้วยนะ คือดีมากๆเลย ก็ผมเชื่อว่าทุกคนคงทำผ่านกันหมดแล้วแหละ ในการเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้เนี่ย น่าจะผ่านกันทุกคนแล้วแหละอ่ะแต่ตอนเนี้ย ผมยังค้างอยู่ภารกิจที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีก 4 วัน การสันนิษฐานของผมจะถูกต้องไหม ก็จบไปแล้วนะครับ กับการพามาดูพามาเคลียร์ แล้วก็มาแนะนำในการเล่นกิจกรรมหมุนวงล้อเลเวลที่2นะครับ ทั้งหมด 16 ช่องนะ บางช่องก็โคตรง่ายครับ บางช่องก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ซึ่งช่องที่1อ่ะก็รอติดตามดูคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ